ความลึกลับ นิทานเรื่องเล่า ความมืด ประวัติศาสตร์ น่าขนลุก ความน่ากลัว ยินดีต้อนรับสู่เรื่อง คืนแห่งคำสาปของปริศนาผีสิง ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวชอุ่มในชนบทอันห่างไกล มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่เงียบสงบ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเศรษฐีผู้มีอิทธิพลที่สุดในหมู่บ้าน ชื่อว่าครอบครัวแวนเดอร์ฟิลด์ ทว่าภายในคืนเดียว ครอบครัวนั้นหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนในหมู่บ้านพากันลือว่าบ้านนั้นถูกสิงสู่โดยวิญญาณที่ไม่สงบ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกระซิบปริศนาและเงาทมิฬจะปรากฏขึ้น อเล็ก นักสำรวจหนุ่มผู้มีชื่อเสียงในเรื่องการไขปริศนาลึกลับ ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับบ้านผีสิงนี้จากชาวบ้านคนหนึ่งระหว่างการเดินทาง เขาตัดสินใจที่จะมายังหมู่บ้านนี้เพื่อสำรวจและไขปริศนาเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น เมื่อเขามาถึงหมู่บ้านในยามเย็น หมอกลงบางๆคลุมทิวทัศน์รอบตัวเขา อเล็กรู้สึกถึงความลึกลับและอันตรายที่รออยู่ แต่ความกระตือรือร้นในการค้นหาความจริงดึงดูดเขาให้มุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นทันที เมื่ออเล็กมาถึงหมู่บ้าน เขาเริ่มสนทนากับชาวบ้านเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านผีสิงนี้ ชาวบ้านหลายคนเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาจากบรรพบุรุษของพวกเขา และบางคนก็มีประสบการณ์ที่น่าขนลุกเอง ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อมาเรีย ผู้เฒ่าที่มีอายุเกิน แปดสิบ ปี ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า บ้านหลังนั้นเคยเป็นของครอบครัวแวนเดอร์ฟิลด์ เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลมาก แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกคนในบ้านนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บางคนบอกว่า เห็นเงาของเด็กผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่ในบ้านทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง อเล็กมุ่งหน้าสู่บ้านแวนเดอร์ฟิลด์ด้วยความตั้งใจที่จะค้นหาความจริง เมื่อเขาเดินทางผ่านป่าและเข้าถึงบ้านหลังเก่าที่มีลักษณะทรุดโทรม ประตูบ้านเปิดออกอย่างง่ายดายด้วยการผลักเพียงเล็กน้อย แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดเข้ามาในบ้าน สร้างเงาที่น่าขนลุกบนผนังที่เต็มไปด้วยรอยร้าว เขาเริ่มต้นสำรวจจากห้องนั่งเล่นซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น และสิ่งของที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพเดิมตั้งแต่วันที่ครอบครัวแวนเดอร์ฟิลด์หายตัวไป โซฟาเก่าๆ โต๊ะกาแฟที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อน และภาพวาดครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนหยุดเวลาอยู่ในช่วงเวลานั้น ขณะที่อเล็กสำรวจบ้าน เขาพบหนังสือเก่าที่มีหน้ากระดาษเปรอะเปื้อน จนไม่สามารถอ่านได้ชัดเจน แต่กลับมีข้อความลึกลับที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ หน้ากระดาษหลายหน้าถูกฉีกขาดไป แต่มีภาพถ่ายครอบครัวที่ยังคงอยู่ครบถ้วน เป็นภาพของพ่อแม่และลูกสาวสองคน หนึ่งในนั้นมีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีและอีกคนหนึ่งเพียง ห้า ขวบ เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในภาพถ่ายนั้น เด็กผู้หญิงทั้งสองคนดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสายตาของพวกเธอ ในคืนเดียวกันนั้นเอง อเล็กได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ และเห็นเงาของเด็กผู้หญิงเดินผ่านห้องนั่งเล่น เขาพยายามตามหาเงานั้น แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าและความหนาวเย็นที่ไม่ปกติ เสียงกระซิบนั้นเหมือนกับเสียงของเด็กผู้หญิงที่ร้องเรียกชื่อ เอมิลี่ อเล็กรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัว แต่ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นทำให้เขายังคงเดินหน้าสำรวจต่อไปขณะที่เขาเดินไปตามห้องต่างๆเขามาถึงห้องนอนหลักที่นั่นเขาพบกล่องใบหนึ่งซึ่งถูกล็อกด้วยรหัสเมื่อเขาเปิดกล่องออกมาเขาพบจดหมายเก่าที่เขียนโดยแม่ของครอบครัวในจดหมายบอกว่าเธอได้รู้ความจริงที่น่ากลัวเกี่ยวกับสามีของเธอสามีของเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความฝันที่อันตรายเขาหมกมุ่นในการสร้างชีวิตใหม่ด้วยการใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายและไร้จริยธรรมเขาใช้วิทยาศาสตร์สยองขวัญเพื่อทดลองกับลูกสาวของเขาเองคืนที่เกิดเหตุสยองขวัญสามีได้สร้างสิ่งมีชีวิตจากการเสียสละชีวิตของลูกสาวคนเล็กสิ่งมีชีวิตนั้นกลับกลายเป็นปีศาจร้ายที่ไร้ความเมตตามันฆ่าทุกคนในบ้านและหายตัวไปแม่ของครอบครัวเขียนจดหมายเพื่อเตือนถึงอันตรายและบอกเล่าความลับว่าปีศาจนั้นถูกกักขังไว้ในบ้านโดยคำสาปว่าในทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงมันจะกลับมาเพื่อหาวิญญาณที่ต้องการเพื่อเติมเต็มชีวิตของมันเธอฝากข้อความถึงใครก็ตามที่พบจดหมายนี้ให้ค้นหาเครื่องรางที่ทำจากทองคำซึ่งซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินของบ้านเครื่องรางนี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำลายปีศาจและปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังไว้อเล็กรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดปีศาจนี้ก่อนที่พระจันทร์เต็มดวงจะกลับมาอีกครั้งเขาเดินทางลงสู่ห้องใต้ดินไม่ใช่เรื่องง่ายอเล็กต้องผ่านห้องที่เต็มไปด้วยกับดักและสิ่งลวงตาที่ปีศาจสร้างขึ้นเพื่อล่อให้เขาหลงทางเสียงกระซิบที่น่าขนลุกและเงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายห้องใต้ดินเป็นที่เก็บของที่เต็มไปด้วยฝุ่นและความมืดอเล็กต้องใช้ไฟฉายเพื่อส่องทางเดินเขาต้องระวังไม่ให้เหยียบกับดักที่ซ่อนอยู่ใต้ฝุ่นหนาเขาพบหนังสือเก่าๆและสิ่งของที่ทิ้งร้างซึ่งบ่งบอกถึงความลึกลับและความอันตรายของสถานที่นี้ในที่สุดอเล็กพบเครื่องรางที่ถูกซ่อนอยู่ในกล่องเหล็กทึบเขารู้ว่าต้องใช้เครื่องรางนี้เพื่อทำลายปีศาจเขาเดินกลับขึ้นมาจากห้องใต้ดินและเผชิญหน้ากับปีศาจที่ปรากฏตัวอย่างเต็มตัวปีศาจมีรูปร่างน่ากลัวผิวหนังสีดำและดวงตาแดงก่ำมันพยายามโจมตีอเล็กแต่เขาใช้เครื่องรางนั้นเพื่อป้องกันตัวปีศาจนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและพยายามหนีแต่พลังของเครื่องรางทำให้มันถูกทำลายลงวิญญาณของครอบครัวที่ถูกกักขังไว้ได้รับการปลดปล่อยและบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมนก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้งอเล็กออกจากบ้านด้วยความโล่งใจเขาได้ทำลายปีศาจและช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกกักขังไว้แม้ว่าเขาจะรู้สึกเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นแต่เขาก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อเขากลับมาที่หมู่บ้านชาวบ้านต่างก็ต้อนรับเขาด้วยความเคารพและขอบคุณสำหรับความกล้าหาญของเขาเรื่องราวของอเล็กกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปและหมู่บ้านก็กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งจากเรื่องราวนี้เราได้เรียนรู้ว่าการกระทำที่ผิดจริยธรรมและการหลงใหลในอำนาจและวิทยาศาสตร์อย่างไม่ระมัดระวังสามารถนำพามาซึ่งหายนะได้ ความกล้าหาญและความเสียสละของอเล็กเป็นตัวอย่างที่ดีในการเผชิญหน้ากับความกลัวและทำสิ่งที่ถูกต้อง การช่วยเหลือผู้อื่นและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ควรยกย่องและปฏิบัติตาม หวังว่าคุณจะสนุกกับนิทานเรื่องนี้ ถ้าต้องการฟังเรื่องอื่นๆ หรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณที่รับชม ราตรีสวัสดิ์ค่ะ